การจังหวัดแรกกันก่อนที่จังหวัดน่านครับ โดยที่ทางด้านของจังหวัดน่านนั้นเกิดน้ำล้นอ่างน้ำเกี๋ยนนะครับมีการทะลักเข้าท่วมหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอภูเพียงจังหวัดน่านครับ ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักตลอดทั้งคืนส่งผลให้น้ำจากอ่างเก็บน้ำน้ำเกี๋ยนเอ่อล้นไหลหลากเข้าท่วมหมู่บ้านต้นกอกหมู่สามตำบลน้ำเกี๋ยนอำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน ก่อนจะไหลลงสู่ลำน้ำเกี๋ยนและทะลักเข้าท่วมถนนในหมู่บ้านหนองเต่าหมู่สามตำบลม่วงตึ๊ดโดยเฉพาะเส้นทางจากคุ้มหยาดพิรุณเชื่อมต่อถนนทางหลวงชนบทสายหนองเต่าร้องตองไม่สามารถสัญจรได้เจ้าหน้าที่ได้ประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวรวมทั้งเส้นทางลัดไปยังที่ว่าการอำเภอภูเพียงซึ่งถูกน้ำป่าไหลหลากท่วมผิวจราจรตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเบื้องต้นคาดการณ์ว่าหากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติมระดับน้ำก็จะเริ่มลดลงขอให้ประชาชนติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ด้านนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเผยว่าจังหวัดได้ตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์หรือวอร์รูมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคม เพื่อรับมือสถานการณ์อุทกภัยจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนวิภา ที่คาดว่าจะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม โดยมีศูนย์กลางพาดผ่านพื้นที่อำเภอท่าวังผาและอำเภอปัว ซึ่งคาดว่าจะมีฝนตกสะสมไม่ต่ำกว่า สองร้อย มิลลิเมตรอาจจะส่งผลให้น้ำในแม่น้ำน่านล้นตลิ่งได้ ขอให้ประชาชนตระหนักแต่ไม่ตระหนก เชื่อมั่นในการบริหารจัดการของภาครัฐ และติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางราชการเป็นหลักค่ะ